ว้าเหว เรื่อยไปกับหัวใจช้ำ เหงากระหน่ำค่ำลงนอนนับดาว โอ้เราประคองรักไม่เป็น กฎเกณฑ์การเอาใจสูญเปล่า ฟ้าในคืนนี้จึงดูเศร้าเดือนเสียวแขวนแทนดาว ราวฟ้าดูริบรี ว้าเหว อยากเลยไประบายสี เขียวขจี ห่มชีวีพรึกไพร อยากบินไปทาสีฟากฟ้า ให้ดูงามตาเป็นฟ้าใหม่ สีดำคือรอยช้ำในดวงใจจะทาสีขาวให้ใครๆหัวใจงาม โอ้เราประคองรักไม่เป็น กฎเกณฑ์การเอาใจสูญเปล่า ฟ้าในคืนนี้จึงดูเศร้าเดือนเสียวแขวนแทนดาว ราวฟ้าดูริบรี ว้าเหว อยากเลยไประบายสี เขียวขจี ห่มชีวิตพรึกไพร อยากบินไปทาสีฟากฟ้า ให้ดูงามตาเป็นฟ้าใหม่ สี ดำคือรอยช้ำในดวงใจจะทาสีขาวให้ใครๆหัวใจงาม
โอ้ใจเอ๋ยโอ้ใจ เมื่อไรจะลืมเขานั้นเฝ้าแต่คอยใฝ่ฝัน มิมีวันจบสิ้นเลยเจ้าจะทรมานฉันไปถึงไหนเล่าเอ่ย ทำเฉยเมยไม่เป็นบังหรือ จะอาวรณ์อยู่ใย คิดถึงทำไมนะเจ้าโลกใจมีแต่เขาแค่เพียงคนเดียวเมื่อไรเมื่อเขานั้นไม่รักแล้วจะไปรักทำไม ลืมเขาไปลืมไปเถิดนา จำได้ไหมเขาทำเพียงใดกับเรา ยังมัวเมา รักเขาไม่ยอมเลิกรา เจ็บปวดมากี่หน ฝืนทนมากี่ครา จนน้ำตาไม่มีร้องไห้ โอ้ใจเอ๋ยโอ้ใจ เมื่อไรจะลืมเขานั้นเฝ้าแต่คอยใฝ่ฝัน มิมีวันจบสิ้นเลยโปรดจงลืมเถิดหนอขอวอนเจ้านักใจเอ๋ย ลืมเสียเลยลืมเลยได้ไหม จำได้ไหมเขาทำเพียงใดกับเรา ยังมัวเมารักเขาไม่ยอมเลิกรา เจ็บปวดมากี่หน ฝืนทนมากี่ครา จนน้ำตาไม่มีร้องไห้ โอ้ใจเอ๋ยโอ้ใจ เมื่อไรจะลืมเขานั้นเฝ้าแต่คอยใฝ่ฝัน มิมีวันจบสิ้นเลยโปรดจงลืมเถิดหนอขอวอนเจ้านะใจเอ๋ยลืมเสียเลยลืมเลยได้ไหม ลืมเถิดหนอขอวอนเจ้านะใจเอ่ย ลืมเสียเลยลืมเลยได้ไหม
เป็นงานเพลงเพราะๆนะคะที่ส่งให้กับย้อนรอยวันวานตรงนี้ค่ะกับรายการวันวานผ่านเพลงค่ะน้องอันซานามนคนหน้าบานนะคะยังอยู่ดูแลคุณผู้ชมตรงนี้ค่ะพร้อมเรื่องราวดีๆทางด้านงานเพลงที่ส่งไปให้นะคะทักทายไปยังคุณเกตมณีอยู่ที่จังหวัดน่านด้วยนะคะงานเพลงเมื่อสักครู่นี้ก็ขอส่งไปให้แทนละกันหลังจากที่ขอเข้ามาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไม่มีจริงๆนะคะก็เลยหยิบงานเพลงนี้ให้แทนนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะเสียงร้องของคุณกุ้งตวงสิทธิ์ค่ะกับงานเพลงว้าเหวนั่นเองนะคะที่คุณแอดชัยภูมิถามถึงกันเข้ามาก็จัดให้เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะและช่วงที่แล้วนะคะเราพูดคุยกันในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมรวมไปถึงอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็ต้องมีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไรให้เข้าสู่กับสภาพหน้าร้อนตรงนี้แล้วก็ในเรื่องของเสื้อผ้านั้นก็เป็นสิ่งแล้วก็ปัจจัยที่สำคัญอย่างยิ่งนั่นเองค่ะและอีกหนึ่งช่วงในวันนี้นะคะน้องอันมีเคล็ดลับเช่นเดียวกันค่ะในเรื่องของเสื้อผ้าที่มันมีสีแบบหม่นหมองไม่สดใสอย่างนี้นะคะหรือว่าเสื้อผ้าสีขาวที่เปื้อนกับเลือดเองหรือว่าเปื้อนกับสีที่ตกค้างมาจากเสื้อผ้าอื่นค่ะคุณผู้ชมคะเคล็ดลับง่ายๆนะคะสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะคะนำน้ำส้มสายชูอีกเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมนะคะผสมกับน้ำแล้วก็แช่ไว้สักประมาณ 20-30 นาทีรับรองว่าเสื้อผ้าที่โดนสีจากเสื้อผ้าสีอื่นเนี่ยรับรองจะไม่มีอาการให้เห็นอย่างแน่นอนแล้วก็หมดไปอย่างแน่นอนเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้ที่นำมาฝากกันในช่วงนี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะบอกกล่าวเรื่องราวดีๆกันได้นะคะหรือว่าคุณผู้ชมมีเคล็ดลับดีๆก็สามารถบอกผ่านรายการตรงนี้ได้เลยทีเดียวค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงกันมากแล้วเลยค่ะช่วงนี้นะคะมีงานเพลงเพราะๆมาฝากมาเสิร์ฟกันอีกเช่นเคยค่ะงานเพลงของก้อยพรพิมลค่ะกับงานเพลงที่มีชื่อว่า สายเกินไปนั่นเองนะคะ ถามถึงกันเข้ามาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเช่นเดียวกันกับคุณแอดชัยภูมิค่ะ เดี๋ยวน้องอันหยิบยื่นงานเพลงนี้ส่งไปให้กันละกันนะคะ แล้วก็ต่อด้วยงานเสียงร้องของทูลทองใจค่ะ กับเพลงค่ะที่มีชื่อว่าน้ำตาเทียนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปชม2งานเพลงค่ะ
เมื่อก่อนเธอและฉันเราต่างเป็นเพื่อนกัน ส่วนตัวเรานั้นเราเข้ากันได้ดี รู้ใจกันและกันความผูกพันล้นปรีเยื่อใยและไมตรี แต่จู่ๆเราสองต้องจากกันเหินห่าง ต่อนานนั้นครั้งจึงเจอกันสักที พบเจอกันเมื่อใดเราสุขใจล้นปรีพูดคุยกันทั้งวัน แล้ววันหนึ่งเรามาเจอหน้ากันเธอนั้นสิมีคู่ขวัญเป็นเงาเฝ้าคลอไม่ห่าง ใจแสนจะปวดร้าวทนฝืนยิ้มให้กับเขาเกลื่อนกลบรอยเศร้าหมอง เพิ่งจะรู้ว่ารักมันก็สายแล้วนั้น คงไม่มีวันได้ชื่นชมสมปองน้ำตารินตกในเต็มปรีไปทุกห้องเฝ้ามองยังเสียดาย เมื่อก่อนเธอและฉันเราต่างเป็นเพื่อนกัน ส่วนตัวเรานั้นเราเข้ากันได้ดี รู้ใจกันและกันความผูกพันล้นปรีเยื่อใยและไมตรี แต่จู่ๆเราสองต้องจากกันเหินห่าง ต่อนานนั้นครั้งจึงเจอกันสักที พบเจอกันเมื่อใดเราสุขใจล้นปรีพูดคุยกันทั้งวัน แล้ววันหนึ่งเรามาเจอหน้ากันเธอนั้นสิ มีคู่ขวัญเป็นเงาเฝ้าคลอไม่ห่าง ใจแสนจะปวดร้าวทนฝืนยิ้มให้กับเขาเกลื่อนกลบรอยเศร้าหมอง เพิ่งจะรู้ว่ารักมันก็สายแล้วนั้น คงไม่มีวันได้ชื่นชมสมปองน้ำตารินตกในเต็มเปรไปทุกห้องเฝ้ามองยังเสียดาย น้ำตาตกในเต็มเปรไปทุกห้องเฝ้ามองยังเสียดาย
คืนหนึ่งฉันนอนสะท้อนดวงใจ เห็นน้ำตาเทียนหยดไหลเหมือนใครหลั่งน้ำตานอง ในกระท่อมเหมือนดังเป็นวังเวียงทองฉันนอนทอดถอนใจมองน้ำตาเทียนน้องหยดไหล เพียงหยดหนึ่งน้ำตาเทียนเวียนวน เหมือนน้ำตาใครหนึ่งคนเข้าดลสู่สิ่ง ดวงใจ ครั้งเราคู่พนอเดินคลอกันไป ฉันเคยเศร้าซ้ำจำได้ ว่าเธอร้องไห้คร่ำครวญ เทียนหลังน้ำตาไหล ลงมา หยดหนึ่งเทียนเสียน้ำตา ยิ่งพาให้มีแสงนวล น้ำตานางไหลครางครำครวญอาบลงแก้มน้องเนื้อนวล ยิ่งชวนฉันรันจวนใจ อดีตไม่ลับดับลงสักทีเห็นเทียนเรื่องรองต้องมีทวีโศกหวน ครวญหาย มองเทียนหลังน้ำตาลงมาคราใด ฉันทนปวดร้าวดวงใจ จากไปแล้วแก้วตาเอ๋ย